อืม
ขอรอคนสักครู่
อืม อืม อืม
ไม่ได้ใส่แหวนมาลืมบอกเมื่อกี้
ใช่ครับวันนี้ไม่ได้ใส่มา
อ่าทักทาย ทักทายกันหน่อยค่ะ
สวัสดีครับมาแล้วใช่ไหมครับ
<laughs> มาแล้วค่ะ
NuNew ก็มาแล้วครับ
นี่มารอนาน วันนี้โหวันนี้เป็นวันอีกวันหนึ่งที่เดินสายเพลงใหม่ใช่ไหมคะ
ใช่ครับวันนี้ไปหลายที่แล้วครับวันนี้มาที่นี่ที่ที่สี่ครับ
โอ้แต่ เพลงปล่อยเมื่อวันที่
หกครับ
อืม
หกวันนี้วันที่เก้า อืม
ซึ่งยอดวิวดีเลยนะคะชื่อเพลงอะไรต้องแนะนำก่อนชื่อเพลงอะไรนะ
เพลงขึ้นใจครับเป็นเพลงซิงเกิลที่สามของผมครับ
อืม อืม
NuNew
<laughs> แนะนำตัวก่อน
เดี๋ยวเผื่อมีคนไม่รู้จักครับ
ก็คือเป็นซิงเกิลที่สามเพิ่งปล่อยมาแต่ยอดวิวดีนะNuNewได้เข้าไปเช็ค feedback ไหมคะ
เช็คครับเช็คเข้าไปดูตั้งแต่วันที่ปล่อยแล้วครับแล้วก็
อืม
ดูก็ทยอยดูยอดวิวเหมือนกันว่าเพลงนี้แบบขึ้นประมาณไหนประมาณไหนครับ
อืมแล้วแฟนๆ เข้าไปอ่านคอมเมนต์แฟนๆว่าไงคะเมื่อคืนพี่แอบเข้าไปอ่านอยู่
<laughs> ผมก็เข้าไปอ่านเหมือนกันครับอ่านทั้งแบบใน X ใน YouTube ด้วยครับก็เห็นว่าแฟนๆชอบก็ดีใจครับ
อืม จะมีหลายคอมเมนต์ที่บอกว่าเพลงนี้ร้องยากNuNewจะไม่ให้ใครร้องเพลงนี้ตามได้เลยเหรอ
เห็นแล้วครับว่าเขาบอกว่าร้องยากซึ่งก็ยากจริงๆครับแต่ว่า อยากให้ลองนะ เปลี่ยนคีย์ก็ได้ครับลดคีย์ลงมาหรือเพิ่มคีย์ก็ได้เพราะเวลาผมร้องเพลงศิลปินท่านอื่นเนี่ยผมก็เปลี่ยนเหมือนกัน ใช่เอา
อืม
ต้องร้องใน range เสียงที่ตัวเองถนัด ถึงจะออกมาดีครับอืม
อืม ซึ่งเพลงเนี้ยเรียกว่าเป็นดีไซน์ใหม่จากNuNewด้วยเพราะว่าโหเสียงสูงมาก โดยปกติพี่ก็ว่าเสียงNuNewอ่ะคือเป็นคนเสียงสูงอยู่แล้วอ่ะ อืม
จริงๆก่อนหน้านี้ก็มีอ๋อก็มีสูงเหมือนกันครับจริงๆเสียงสูงจะปนๆอยู่ในแต่ละเพลงประปรายครับอย่างรักแท้ก็มีท่อน
อืมอืมอืม
ที่ ขึ้นจะขึ้นไปของท่อนจีนอย่างหมอนอิงก็
อืม
ปลายท่อนฮุกหรือแบบ verse สองก็มีเหมือนกันครับที่แบบฮุกขึ้นไปเพลงนี้ก็มีครับ
เพราะว่า
รู้สึกว่ามันเป็น signature ของเราไปแล้วครับว่าเราชอบร้องแบบนี้ด้วยครับผมมาชอบร้องเสียงหลบ
อืม อื
ชอบร้องเล่นๆด้วยครับ
ม
ชอบกรีด
โอ้ จริงเหรอ
<laughs> แต่ว่าไม่ได้กรีดแบบ กรีดแบบร้ายกาจนะครับกรีดเล่นแบบ
เออ
เรียกว่าโหยหวนแล้วกันครับ ชอบโหยหวนเล่นๆครับ
มีไหมมีแบบว่าอย่างบางคนเขาแบบถ้า สมัยก่อนใช่ไหมถ้าจะร้องเพลงต้องไปร้องในโอ่งกรีดในโอ่งอะไรอย่างเงี้ยมีไหมมีแบบมีซ้อมอะไรแบบนี้ไหม
ก็ในโอ่งไม่เคยครับ <laughs> เพราะว่าบ้านไม่มีโอ่งครับ <laughs> มีแต่ในห้องน้ำครับ ก็ลองเล่นๆในห้องน้ำแหละครับแต่ว่าในห้องน้ำจริงๆก็ ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ร้องในห้องน้ำสักเท่าไหร่เพราะว่า มันดึกแล้วครับกลับบ้านดึกแล้วมันเงียบไม่กล้าร้องครับเดี๋ยวข้างบ้านตกใจครับใครมาร้องเพลงตอนกลางคืน
แล้วเพลงเสียงด้วยนะเพลงที่ร้องไอ้นี่
ใช่ครับ เดี๋ยวคนจะนึกว่าผีหลอกหรือเปล่า
เพราะว่าช่วงนี้ก็คือทำงานหนักอืม
ก็ทำทุกวันครับ
อืม
ช่วงนี้เพิ่งปล่อยเพลงด้วยก็เลยต้องรีบรีบโปรโมทรีบทำแบบ นู่นนี่นั่นโปรเจกต์ลับของเพลงครับ
อืมอ่ะพูดถึงเพลงขึ้นใจหน่อยที่มาที่ไปของเพลงนี้มันมาจากไหน
ก็ มาจากเริ่มแรกอยากทำเพลงช้าครับเพราะว่าเพลงก่อนๆเป็นแบบเพลงสนุกสนุกเพลงความหมาย happy หมดเลยก็เลยอยากทำเพลงช้าอยากทำเพลงเศร้าครับแต่ว่าต้องเป็น เศร้าที่เศร้าไม่สุดจริงๆเศร้าเศร้า ก็เศร้านะเพลงนี้ก็เศร้ามากเหมือนกันครับแฟนๆก็บอกว่าเพลงนี้เศร้ามากซึ่งแต่ว่าไม่ได้ แต่ว่าเรายังอยากให้มันเศร้าแบบ มีความสวยงามอยู่ในนั้นครับก็เลยไปแนวคิดถึงดีกว่า
อืม
ไปแนวแบบเธอยังจำฉันได้อยู่ไหม
เพราะอะไรถึงอยากที่จะสอดแทรกว่าเอ้ยแบบเราไม่อยากที่จะให้มันให้เพลงมันเศร้าดิ่งขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ย
เพราะว่า รู้สึกว่า ถ้าเศร้าไปเลยมันจะโหดร้ายไปไหมครับ
อืมอืมอืม
อยากให้แบบว่า มันยังมีสิ่งดีๆอะไรที่อยู่ในความเศร้าอยู่บ้างครับ
อืม
ใช่เพราะเวลาอย่างในเนื้อเพลงก็จะบอกแบบเธอจำฉันได้อยู่คือเราอะจำช่วงเวลาเหล่านั้นที่เราเคยมีกับเขาซึ่ง การที่เรานึกถึงมัน ทำให้เราก็คิดได้หลายมุมนะครับว่า เราจะนึกถึงแล้วเราจะแบบ นึกถึงแบบเสียใจเศร้าเสียใจหรือว่าจะนึกถึงช่วงเวลาดีเดี๋ยวนั้นแล้วมัน happy
อืม
อย่างนี้ก็ได้หมดเลยครับยังอยากให้แบบมันดูมีอะไรในเพลงครับ
อืม เมื่อกี้เราแอบคุยกันว่ามันมีประโยค ที่NuNewชอบเลยมาใส่ในเพลงนี้ใช่ไหม
ก็จำฉันได้อยู่ไหมครับ
อืมก็เลยมาเป็นที่มาของคำว่า ขึ้นใจ
ใช่ครับพี่แอมก็ คิดชื่อเพลงมาเป็นขึ้นใจครับ
อืม
พี่แอมคิดชื่อเพลงเก่งมากเลยครับแบบ ขึ้นใจถ้าอยู่ดีให้ผมคิดผมก็คิดไม่ออกนะมันเป็นคำที่ อยู่ดีแล้วแบบ อยู่ดีก็ขึ้นใจมาอย่างเงี้ยเราก็งง งงว่ามาจากไหนขึ้นใจคืออะไรแต่ว่าพอเรารู้ว่ามันมาจากจำได้ขึ้นใจเงี้ยแล้วแบบโห
อืม
อ๋อจริงมันมาจากจำได้ขึ้นใจแล้วมันเข้ากับเพลงนี้มากเลยครับ
เพราะแปลว่าตอนแรกคือ NuNew ได้เนื้อเพลงก่อนหรือได้ชื่อเพลงก่อน
ได้เนื้อเพลงก่อนครับ
อืม
ใช่ปกติ จะมาเป็นเนื้อเพลงก่อนครับก่อนที่จะมาเป็นชื่อเพลงเพราะว่าชื่อเพลงต้องแบบต้อง
อืม
ผ่านกระบวนต้องคิดดีๆมากๆครับว่าจะเอาชื่อไหน
อืม พอพี่แอมบอกว่าขึ้นใจคือแบบ
ก็เอาเลยครับเอาที่พี่แอมคิดเลยเพราะว่าให้ผมคิดมันไม่รอดครับ
ปิ๊ง เคยไหมเคยมีไหมว่าเนื้อเพลง
ไม่เคยคิดครับไม่เคยคิดชื่อเพลงเลยครับอย่าให้ผมคิดเลยครับ
อะไรอ่ะ
ถ้า <laughs> ให้ผมคิดเพลงสำหรับเพลงนี้ก็จะเป็นจำฉันได้อยู่ไหม
เอาประโยคนั้นมาเลยเหรอ
<laughs> ก็มาทั้งประโยคเลยครับเพราะว่าคิดคำแบบนี้ไม่ออกอะคิดไม่เก่งครับ
อืม
ร้องอย่างเดียวพอแล้วครับ
แต่พอตอนที่ feel ในการร้องของเราในเพลงเนี่ยNuNew ใส่ feel การร้องยังไงตอนอยู่ในห้องอัดอะ
ก็อันดับแรกต้องปิดไฟครับ ต้องหรี่ไฟมืดๆผมมาเวลาอัดเพลงจะชอบ <coughs> หรี่ไฟ ในห้องอัดมันจะมีแบบปุ่มสวิตช์หมุนถ้าปุ่มหมุนไปสุดก็จะสว่างครับแต่ผมไม่ชอบร้องสว่างสว่างเพราะว่า
อืมอืม
เขินหน้าเขินด้วยครับเราอยากแบบ ร้องมืดๆของเราคนเดียวที่อาจจะคนอื่นเขานอกมองเข้ามาก็จะเห็นลางๆแต่ไม่ได้มืดแบบขนาดนั้นแต่ถ้ามืดไปได้เลยก็ดีครับ
ทำไมถึงชอบร้องเพลงมืดมืดสลัวสลัว
มันได้ feel ดีครับรู้สึกว่าร้องมืดๆแล้วจะดีกว่าร้องสว่างสว่าง
จริงเหรอ มันคือให้
ใช่ครับ
feel แบบไหนอ่ะพี่แบบ
อ
โดยปกติเวลาพี่เห็นคนเขาอยู่ในห้องอัดเขาก็จะบอกว่าขอไฟหน่อยอะไรอย่างเงี้ยอืม
ืม อ๋อผมชอบมืดๆครับน่าจะแล้วแต่คนแหละมั้งครับผมรู้สึกว่าเรามืดๆแล้ว
อืม
มันส่วนตัวดีครับแล้วรู้สึกว่าเราจะ ทำอะไรก็ได้ในห้องอัดนี้
เอาเป็นพื้นที่ของเรา
ใช่ครับเป็นพื้นที่ของเราถ้าเกิดสว่างสว่างก็จะเขินๆหน่อยผมขี้อายครับ <laughs> บางทีแบบสมมติเราทำท่าเล่นใหญ่อะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะตลกเลยเปล่า <laughs> คนที่อยู่ข้างนอกมองเข้ามาเขาจะขำที่เราทำหรือเปล่าครับ ก็ไม่รู้เหมือนกันครับ
<laughs> ก็เลยว่าเอามืดๆอืม
เอามืดๆดีกว่าแล้วก็ ตอนร้องก็พยายามนึกถึงคนคนหนึ่งครับแต่ว่าคนไม่ได้ระบุว่าเป็นใครนึกถึงแบบ สักคนหนึ่งที่เราพยายามจะสื่อสารความหมายเพลงนี้ออกไป สมมุติ ร้องแต่ละคำก็แบบจำฉันได้อยู่ไหมคนที่เคยรักกันเหมือนกับว่าเรามีคนคนหนึ่งมายืนอยู่ตรงหน้าเราก็ร้องให้เขาฟังอย่างนี้ครับจะได้แบบสื่อสารให้ได้มากที่สุด
มันเป็นทุกเพลงไหมคะที่เราจะต้องจินตนาการว่าโอเคมีเรื่องราวของเราเพื่อถ่ายทอดลงไปในเพลง
แล้วแต่เพลงครับแต่จริงๆก็นึกส่วนใหญ่จะนึกทุกเพลงครับแต่ว่าถ้าเพลงไหนที่ร้องยากจริงๆก็ต้องไปโฟกัสเรื่องการร้องด้วยครับเพราะว่าแบบ
อืม
รายละเอียดก็ต้องเก็บเหมือนกัน
อืม
ส่วนเพลงอื่นๆก็บางทีก็นึกภาพ ยืนอยู่แบบว่าที่สาธารณะมีคนเยอะๆก็แล้วแต่ว่าเพลงนั้นจะให้ feel แบบไหนที่เราจะต้องนึกภาพแต่ละภาพครับ
แปลว่าทุกครั้งในทุกเพลงที่ได้โจทย์เพลงมาNuNewจะมีการจินตนาการก่อนที่จะเข้าไปอยู่ในเพลง ว่าอยากให้เพลงออกมาแบบเป็น feel แบบไหน
ก็จริงๆตอนที่ได้โจทย์มาอาจจะยังไม่ได้นึกถึงขั้นตอนอัดครับอาจจะเพราะว่าพอได้มาปุ๊บเราก็ต้องรีบฝึก
อืม อืม
รีบฝึกรีบจำเนื้อรีบจำทำนองรีบเก็บรายละเอียดให้ได้มากที่สุดครับแล้วก็ไปลุยในห้องอัดในห้องอัดก็จริงๆก็ปล่อยให้เป็นไปตามความรู้สึกเลยครับ
ของอารมณ์ที่มัน
ใช่ครับแต่ว่าเวลาร้องเพลง ของผมต้องยิ้มด้วยพี่แอมก็ให้ยิ้มครับเพราะว่ารู้สึกว่ายิ้มแล้วมันจะเสียงใสขึ้นครับ
จริงเหรอมันเป็นเทคนิคเหรอ
อันนี้คนอื่นก็ไม่รู้ว่าเป็นไหมครับแต่ก็น่าจะเป็นแหละครับรู้สึกว่า
เอ๊ะยังไงอ่ะเรายิ้มไปด้วยอ่ะ
เวลา เวลายิ้มแล้วมันจะง่ายกว่าครับมันจะออกเสียงง่ายกว่าด้วยแล้วก็ มันจะเสียงใสกว่าครับ
ไหนไหนไหน
อืม ก็ถ้าสมมุติว่าพูดแบบไม่ยิ้มก็จะประมาณนี้ครับแต่ถ้าสมมติว่าพูดแล้วยิ้มมันก็จะเป็นแบบเนี่ยมันจะมีความอะไรสักอย่างขึ้นมาครับให้
อ๋อ โอเคโอเค
มันก็จะมีความต่างกันครับ
คือถ้าพูดหน้านิ่งๆอ่ะนะมันก็จะแบบ feel อารมณ์
ใช่ครับ
อ่ะพอมาถึงเพลงแล้ว MV พี่อิงฟ้า เมื่อกี้NuNewชมมากว่าสวยมาก
ใช่ครับชมทุกที่เลยเพราะว่าสวยจริงๆครับ
สวยมาก สวยมาก วันที่ถ่ายบอกว่าเราที่เลือกพี่อิงฟ้ามาเพราะอยากที่จะเห็นพี่เขาในลุคแบบนี้
ด้วยครับใช่ ก็ พี่ฟ้าจริงๆพี่ฟ้าแต่งชุดไหนก็สวยหมดแหละครับเพราะเป็นพี่ฟ้าเป็นนางงามแล้วใส่ชุดไหนก็สวยสวยพอใส่พีเรดปุ๊บดูแบบ
อืม
ดูเหมือนเป็นเจ้าหญิงยิ่งเป็นในของขึ้นใจครับดูเหมือน
อืม
เป็นเจ้าหญิงในปราสาทเลยครับสวยมากเลย
อืม อยากที่จะร่วมงานกันอีกนะ
ยากครับอยากเจออีกแต่ว่าน่าจะยากครับหมายถึงว่ายากที่คือคิวพี่อิงฟ้าแน่น
อืม
คิวเราก็ไม่ได้จะ match กับเขาได้ตลอดเวลาครับหลังจากนี้จะได้เจอได้ร่วมงานกันอีกเมื่อไหร่ก็ยังไม่รู้เลยครับ
อืม
อืม
อ้าวแล้วพอตอนที่พอได้มาร่วมงานกันอ่ะNuNewต่างคนต่างรู้จักกันอยู่แล้วพี่อิงฟ้าก็รู้จักNuNew NuNewก็รู้จักพี่อิงฟ้าพอได้มาร่วมงานกันจริงๆเขาเป็นยังไงบ้าง
พี่ฟ้ารู้จักผมตั้งแต่เมื่อไหร่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับ <laughs> อันนี้ไม่ได้ถามเหมือนกันครับ <laughs> แต่ว่าผมรู้จักพี่อิงฟ้ามานานแล้วครับพอได้เจอกันก็
อืม
เขินเพราะว่าไม่เคยเจอกันมาก่อนเวลาที่ผมเจอใครใหม่ๆก็จะแบบ จะเกรงๆหน่อยไม่ค่อยกล้าคุยด้วยเท่าไหร่ครับแต่ก็
อืม
ด้วยความที่มันเป็นในวีเรามันเป็นเพลงเราว่าเรา ชวนเขามาแล้วเขามาเราก็ต้องโอเค ต้องชวนเขาคุยเยอะๆต้องชวนพี่อิงฟ้าคุยเยอะๆครับ
แต่เห็นว่าสลับกันกลายเป็นว่าพี่อิงฟ้าชวน
ก็ พี่อิงฟ้าไปฝ่ายถามผมจะมากกว่าครับ <laughs> เพราะว่าผมชวนคุยไม่ค่อยเก่ง
เออก็กลายเป็นว่าพี่อิงฟ้าชวนNuNewคุยแทน
ใช่ครับ
อืม พอปล่อยเพลงนี้มา feedback ดี เราอยากจะเพลงต่อไปจะต้องเป็นเพลงช้าหรือเพลง
อืม ก็ จริงๆไม่หรอกครับเพราะว่าอย่างซิงเกิลหนึ่งฟังสบายซิงเกิลสองมีจังหวะเต้นได้ซิงเกิลสามช้าซิงเกิลสี่ก็
อืม
ผมว่า จริงๆตอนนี้มีแล้วครับ แต่ว่ายังไม่บอกครับเป็นแบบไหน <laughs> แต่ว่าไม่ใช่ไม่ บอกก็ได้ว่าไม่ใช่เพลงช้าครับแต่ว่าไม่ได้เร็วขนาด เต้นได้ไหมหรอ ก็พอได้อยู่ครับแต่ว่าไม่ได้เต้นได้แบบเอ๊ะครับ
อ่ะเริ่ม spoil มาทีละนิด
เอา spoil ไปละนี่
เริ่ม spoil ทีละนิดนะเริ่ม
เพิ่ง
spoil ทีละนิดนะ
<laughs> เมื่อกี้ผมจะร้องออกมาแล้วด้วย
ล้อมาเลยเอาไม่ใช่
อย่าเลยครับเพิ่งปล่อยขึ้นใจเอง
คือจริงๆมีเพลงเดียวไว้แล้ว
มีไว้แล้วครับ
โอ้ยซึ่งเพลงต่อไปคือก็ไม่ได้จะเป็น feel ช้าแต่ว่าส่วนผสมของอัลบั้มมินิอัลบั้มของNuNewก็จะมีหลายรูปแบบถูกปะ
มีหลายแนวครับจริงๆอาจจะมีแนวที่ทุกคนไม่คิดไม่ฝันก็ได้ครับ
อืม
ใช
อืม
่
อยากทำมินิอัลบั้มใช่ไหม
ใช่ครับอยากมีก็จริงๆก็ต้องหลักๆก็คือรอเพลงแหละครับหมายถึงว่าตอนนี้มีเพลงหลายเพลงมากแล้วครับทั้งที่อัดแล้วแล้วก็ จริงๆอัดไปเสร็จตอนนี้ที่ตุนไว้ก็มีหลายเพลงแล้วก็เพลงที่ demo มาแล้วไกด์มาแล้วแต่ว่ายังไม่มีเวลาไปอัด ครับก็ เหลือแค่ปล่อยรอเวลาปล่อยออกมาเรื่อยๆครับเพราะว่าการปล่อยเพลงก็มันก็ต้องรอจังหวะด้วยครับอย่างตอนนี้เพิ่งปล่อยขึ้นใจก็ต้องรออีกสักพักนึงกว่าจะปล่อยซิงเกิล4ครับแล้วต้องรออีกกว่าจะปล่อย5 6 blah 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 ไปครับ
แต่ว่าคือวางแผนไว้
ก็วางจริงๆตอนนี้วางไว้ซิงเกิล4ก็วางไว้คร่าวๆแล้วครับว่าถ่ายเมื่อไหร่ จะปล่อยช่วงไหนครับ
เป็นปีที่NuNewมุ่งกับการเป็นศิลปินมากเลยเนาะ
ใช่ปีนี้ก็ลุยเรื่องเพลงเยอะเลยครับ
อืมเมื่อกี้ที่เราแอบคุยกันคือ festival ไหนต้องมีNuNew คุณขึ้นมาหมดแล้วนะ ในประเทศไทยที่แบบเป็นพื้นที่ที่แบบเขาจัดงานเนี่ย
ก็ค่อยขึ้นเยอะขึ้นเรื่อยๆครับแต่ว่า
อืม
ก็ต้องฝึกอีกเยอะเลยครับผมว่า
อืม พอได้ขึ้นเวทีต่างๆที่อ่ะโอเคมีสเกลเท่านี้เท่านี้เท่านี้อะไรเงี้ยมันฝึกอะไรบ้างคะ
ฝึก อ๋อจริงๆต้องการได้ขึ้นงานจริงเป็นอะไรที่ทำให้เราพัฒนาเร็วมากครับเพราะบางทีแบบนึกภาพอย่างเดียว
เราได้เรียนรู้อะไรบ้าง
ว่าเราจะต้องทำแบบนี้แบบนี้ซ้อมแบบนี้ถึงเวลาจริงมันไม่เหมือนกันครับมันคนละเรื่องเลยเวลาที่เราไปเจอคนเยอะๆอย่างเงี้ยแล้วก็บางทีขึ้นไปก็เกรงนะขาสั่นนะ ใช่แต่ว่าพอขึ้นมาอยู่บนนั้นปุ๊บ มันต้องเอาเวทีให้อยู่ครับต้องเอางานให้อยู่ใช่ก็พยายามจะ entertain ทุกคนให้ได้มากที่สุด
อืม
ครับ
ในทุกๆก้าวเวลาที่ก่อนที่จะขึ้นเวทีแต่ละเวทีอะ เราต้องบิวตัวเองไงปลุกตัวเองไงว่าโอเคเพราะอย่างถ้าคนรู้จักจะรู้ว่าNuNewเป็นคนค่อนข้างขี้อาย แต่พอขึ้นเวทีคนเป็นหมื่นอ่ะบางทีคนแบบโหเยอะมากอ่ะ
ก็ ส่วนใหญ่ก็ปล่อยไปตามเพลงแหละครับ แล้วก็ พยายาม แบบ คิดว่า ผมมาชอบทำให้ทุกคนหัวเราะนะ
อืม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 
แบบเวลาบางทีขึ้นไปเวทีอย่างเงี้ยอาจจะถ้า entertain แบบให้ทุกคนมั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 นอันนี้อาจจะยังไม่ได้ ถนัดขนาดนั้นครับแต่ว่าถ้าทำให้แบบทุกคนหัวเราะได้นี่ก็มีความสุขนะครับ
แต่หนูเก่งขึ้นนะเพราะถ้าเทียบกับวันแรกๆที่ขึ้นเวทีตอนนี้หนูคุยเก่งหนูแบบ สามารถ entertain คนได้ละ
ก็พอได้ในระดับหนึ่งแล้วแหละครับแต่ยังไม่เก่งเท่าศิลปินท่านอื่นๆครับ
ฝึกไหมคะต้องฝึกตัวเองหรือว่ามันใช้ประสบการณ์
ก็ใช้ประสบการณ์เลยครับ
อืม
แล้วก็พยายามไม่คิดด้านลบ
อืม
เวลาที่อยู่บนเวทีครับ
เดี๋ยวนี้ก็คือต้องเตรียมมุกไปป่ะเพราะว่าพี่เห็นหลายเวทีNuNewก็จะมีมุก แล้วมีมุกหยอดแฟนๆนี่เริ่ม
ก็อาจจะมีเตรียมบ้างครับบางทีมันก็ผุดออกมาจากไหนก็ไม่รู้ครับแล้วก็พูดเลย
จริงเหรอคือแบบ
<laughs> ใช่ครับ
คิดได้ตรงนั้นอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ครับ
อืมแล้วมีโดนหยอดกลับไหมมีแบบแฟนๆหรือว่ามีคนที่อยู่บนเวทีหยอดเรากลับไหม
ก็มีครับ ก็มีครับบางทีแฟนๆก็แซวแฟนแบบ
อืม
ที่ไปตามหน้าเวทีอย่างเงี้ยบางทีก็จะแซวขึ้นมา
เขินไหม เวลาคนแซว
ก็เขินครับ <laughs> เพราะว่าคนเยอะ
แต่ตอนนี้ทุกคนก็ยังเลี้ยงNuNewแบบลูกเนาะยังแบบโอโออยู่เลยอะ พี่ไปดูคอนเสิร์ตล่าสุดก็ยังลูกอยู่เลยอะ
เป็นลูกแหละครับดีแล้วครับ อยากมีแม่ครับ
คืออะไรอะ
คนเขาโคเฮียไง
เออ
แต่จะ
เอาแต่ล่าสุดคือคุณเป็นเฮียไม่ใช่หรอคอนเสิร์ตล่าสุดที่พี่ไปดูอ่ะ
ก็ เป็นได้หมดแหละครับ <laughs> จะโพลไหนก็ได้หมดเลย
อ่ามีหลายลุค อ่า อ่ะพอตอนนี้คือการก้าวมาเป็นศิลปิน เต็มตัวมากขึ้น มันจะต้องทำให้เราต้องพัฒนาอะไรมาเพิ่มมากขึ้นไหมคะ โอเคเรื่องเสียงอ่ะทุกคนยอมรับอยู่แล้วแหละพี่ว่าทุกคนยอมรับในตัวNuNewอยู่แล้วแหละว่าเอ้ยเราเป็นคนที่เป็นนักร้องเสียงดีมากอะไรเงี้ยแต่พอการไปเป็นศิลปินมันมีองค์ประกอบอื่นๆมีเรื่องไหนที่เราแบบอยากเพิ่มเติมอะไรเงี้ย
อืม เล่นดนตรีครับ อยากเล่นดนตรีเพราะว่า ถ้าเล่นได้แล้วก็ลองไปด้วยได้นี่น่าจะเท่มากเลยครับแต่ว่ายังไม่มีเวลาเรียนนะครับ
อยากเล่นอะไรคะดนตรี
อยากเล่นเปียโนค่ะเล่นกีตาร์ด้วยครับไวโอลินก็อยากเล่นอยากเล่นหลายอย่างเลยครับแต่ว่าถ้าถามว่าอยากที่สุดตอนนี้เป็นเปียโนครับ
อืม
ผมชอบร้องเพลงกับเปียโนมากรู้สึกว่าเสียงตัวเอง ร้องแล้วมันร้องกับเปียโนแล้วฟังสบายครับรู้สึกว่า
อืม
มาร้องเรื่อยๆแล้วสนุกดีครับ
มีเริ่มหรือยังคะหรือว่ายัง
ยังเลยครับตอนนี้กำลังหาเวลาอยู่ครับ
อืม ถ้ามีสักครั้งก็คืออยากที่จะ เป็นนักเปียโนร้องไปด้วยเล่นไปด้วยอย่างเงี้ย
อาจจะไม่ถึงขั้นนักเปียโนครับเพราะว่าคิดว่า ไม่รู้เหมือนกันครับเพราะว่ายังไม่เคยลองเล่นไม่รู้ว่ายากขนาดไหนแต่คิดว่ายากอะ
ลองซิลองทำท่าซิเวลาเล่นเปียโนเลยเป็นไง
มันเยอะอะ
เอาละท่าไม่ได้แล้ว ท่าไม่ได้แล้ว
ตั้งท่า ผมเรียมลูด
เออ
เราลูดได้นะครับแต่ลูดถูกไหมไม่รู้
เออ
<laughs> แต่ชอบแบบผมเห็นพี่โตเล่นแบบหู แล้วก็ลูด
เอออยากไปอย่างนั้นเลย
เท่อะ อยากเล่นเกมเหมือนพี่โตอะครับ มันแบบโหมันมากเลยแล้วพี่โตเล่นเปียโนก็เก่งร้องเพลงก็เพราะ
อืม อ่ะพอสิ่งที่อยากจะเพิ่มคือ skill เรื่องของการเรื่องดนตรี มีอะไรอีกไหมคะที่รู้สึกว่าเฮ้ยถ้าเพิ่มด้านเนี้ย ความสมบูรณ์แบบใน
น่าจะเรื่องแต่งเพลงมั้งครับ
อืม
ใช่เพราะว่าตอนนี้แต่งไม่เป็นครับ
อืม
แต่ว่า <coughs> ถามว่า ผมแต่งไม่เก่ง
อืม
หรือว่ายังไม่เคยลองแต่งก็ไม่รู้ครับแต่ คิดว่าสักวันหนึ่งอยากจะลองแต่งเพลงเองดูครับ
เคยไหมที่รู้สึกว่าเอ้ยแบบอยากแต่งเพลงสไตล์นี้จังอะไรเงี้ย
อยากยังไม่เคยครับ
แต่คนที่จะแต่งเพลงได้ประสบการณ์ต้องเยอะนะคะ
เพราะว่า ใช่ต้องแบบต้องมีประสบ ก็ต้องมีคลังคำศัพท์คลังภาษาในหัว พอสมควรครับ
อืม อืมซึ่ง
แล้วก็เมโลดี้ก็ ถ้าให้คิดเองก็ยังคิดไม่ออกแล้วครับ
<laughs> คิดอย่างนี้ไม่ออกอ่ะพี่ย้อนกลับไปตรงเพลงขึ้นใจ เคยมีประสบการณ์แบบนี้ไหมที่แบบว่าแบบ เหมือนในเพลงอ่ะ
อืม ก็มีแหละครับ
ไม่เสียงหนูเบาลงเหรอลูกก็มีแหละครับเนี่ย
มี มีครับก็แบบมันก็แค่จำช่วงเวลาช่วงนั้น ไว้แหละครับคิดว่าทุกคนก็มีอยู่แล้วแหละ มันต้องมีช่วงเวลาดีๆในชีวิต ครับ
มีไหมคะคำว่ามีไหมหมายถึงว่า สิ่งที่เรายังจดจำเอาเรื่องราวดีๆที่ตอนเนี้ยเรายังจำมัน อยู่ จำวันขึ้นใจอยู่มีเรื่องราวดีๆอะไรที่ตอนนี้ยังอยู่ในความทรงจำเราอยู่อะ
เรื่องราวดี
ที่พอคิดถึงแล้วเรารู้สึกโหมันยิ้มจังมันแบบ เหตุการณ์อะไรไหม
เอ๊ะตอนได้กินครับ
นั่นคือเป็นความทรงจำดีๆอ่ะ
เป็นความรู้สึกดีๆในแต่ละวันครับเวลาได้กิน
แต่ทุก
ง่ายอย่างง่ายไหมครับ
ไม่ใช่แต่ทุกครั้งอ่ะเวลาเจอNuNewอ่ะแล้วเราจะบอกว่าNuNewหนูผอมลงหรือเปล่าหนูอ้วนขึ้นหรือเปล่า อืม
ก็ผมก็อย่างนี้นะครับ <laughs> ผมก็งงผมก็อ้วนๆผอมๆอยู่นี่แหละครับบางทีแบบเจอแฟนๆก็บอกโอ๊ยลดน้ำหนักอยู่ไม่ได้นะมากินแล้วไปค่ะก็บอกไม่เห็นอ้วนเลยแต่แฟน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 ไม่รู้หรอกว่า
คือมันเป็น
นอกจากช่วงเวลาที่ผมบอกว่าลดน้ำหนักอยู่เวลาอื่นๆอ่ะผมกินยับเลยครับเลยต้องลดไงครับ
ไม่แต่ทุกครั้งที่คุยกันเรื่องเนี้ยNuNewจะบอกว่าลดอยู่ลดอยู่
<laughs> ลดอยู่ครับแต่ลดได้ไหมได้ไหมหรือไม่ได้ก็อีกเรื่องหนึ่งครับ
ลดอยู่ แต่หนู
กินผมกินตามอารมณ์ครับวันไหนแบบ สมมุติวันนี้กินน้อยก็จะผอมวันต่อมาเอ้าเมื่อวานกินน้อยวันนี้กินเยอะๆก็ไม่เป็นไรมั้งเพราะเมื่อวานลดไปแล้วสมมติก็กลับมาเหมือนเดิม <laughs> วนอยู่อย่างนี้เลยครับ
แต่ไม่ได้เป็นคนน้ำหนักที่แบบในความรู้สึกพี่ไม่ได้เป็นคนที่ดูลักษณะแบบไอ้นี่อ่ะ
ก็ขึ้นขึ้นลงลงนี่แหละครับก็ขึ้นง่ายแล้วก็ลงก็ง่ายเหมือนกันครับแต่น่าจะขึ้นง่ายกว่าครับ
อืม อืมอ่ะก็คือช่วงเวลาที่ความประทับใจคือเรื่องของการกินโอ้ด้วย
ใช่ครับโอ้ยแต่เริ่มบวมด้วยครับไม่ชอบตัวเองเลยผมบวมง่ายมาก บางวันแบบโหวันนี้หน้าผอมมากวันนี้หน้าเล็กมากกรอบหน้าชัดมากแต่แบบ พรุ่งนี้วันต่อมาปุ๊บเอ้าอืด <laughs> อืด
โอ้ยใช้คำไม่บอก
หน้ามันอืดอะครับเพราะว่าแบบสมมติวันนั้นน่ะถ้าการที่จะหน้าผอมได้หน้าเล็กได้ก็คือต้องกินน้อยพอกินน้อยปุ๊บหน้าลงแล้วแบบโอ๊ยวันนั้นวันนี้กินน้อยนะงั้นเลิกงานปุ๊บจัดเลยวันต่อมาปุ๊บอืดมาทำผมหน้าเป็นโอ่งเลยครับ
แต่มีคนหนึ่งนะ
ตลกนะครับ
พี่พี่เคยถามเขา เอ่ยชื่อได้ไปอักษรย่อแล้วกันเดี๋ยวเขามาฟ้องร้อง คุณซออะไรอย่างเงี้ยเออเขาบอกว่าโดยปกติเราเป็นคนกินเยอะแต่ว่าNuNewไม่อ้วนเขาบอกว่าน้องกินเยอะมากแต่น้องไม่อ้วน
อืม อืมผมกินแล้วขึ้น
เขา spoil หรือเปล่า
ไม่รู้เหมือนกันครับ <laughs> ผมกินแล้วขึ้นหน้าครับ ไม่ค่อยออกตัวเท่าไหร่แต่ว่าจะขึ้นหน้าง่ายแล้วก็ถ้าไม่กินหน้าก็จะลงครับยังเห็นได้ชัดเลย
อืม โดยปกติเขาบอกเราว่าอะไร เขาบอกพี่อะเขาจะบอกว่าไม่น้องกินเยอะแต่น้องไม่อ้วนนะนะพี่อะไรอย่างเงี้ย
อ้วนครับกินเยอะก็อ้วนครับ <laughs> กินเยอะก็บวมเหมือนกันครับ
อ่ะแล้วเขาบอกเราเปล่าว่า หนูกินน้อยลงหนูอะไรเงี้ย
ตกลงเขาคือใครอะครับ
อุ้ย จอพออีกแล้วจอพอเราต้องย่อยังไงอ่ะเราต้องย่อยังไงอ่ะเราลองย่อสิ
พอแล้วซอปรอ
เราลองย่อชื่อเขาสิ
เป็นฮอแล้วกันครับ
อ้าว หนูเรียกได้ไงพี่เรียกไม่ได้ไง
เรียกคนเดียว
เออ เขา spoil ไหมเรื่องการกินเราอ่ะ
spoil ไหมล่ะครับก็
ตามใจไหม
แล้วแต่ช่วงครับบางช่วงก็บอกหนูกินเลยบางช่วงก็บอกหนูพรุ่งนี้มีงานนะอยากกินเยอะนะเดี๋ยวหน้าบวมแล้วจะมางอแงทีหลังนะ อะไรประมาณนี้ครับ
อ๋อเพราะเขารู้ว่าถ้าเราไอ้นี่เราจะงอแง
ใช่ใช่ครับ
อืม
ตลก
ตลก ตลกครับคืออะไร
ตลกหน้าตัวเอง
อ่ะให้ฝากเพลงขึ้นใจนิดนึงเพราะว่าโอ้ปล่อยออกมาไม่กี่วันยอดวิวคือ
ร้านแล้ว
แรงมากล้านแล้วด้วย
ร้านสอง
อืม
วันนี้คุณล้านแล้วตบมือ
ดีใจมากเลยครับที่ปล่อยมาแล้วก็แฟนๆฟังแล้วก็แชร์กันเยอะมากเลยครับแล้วก็เล่นเทรนเยอะมากด้วยแฟนพี่อิงฟ้าด้วยพี่อิงฟ้าด้วยครับแล้วก็เฮียนเอ้ยฮอคุณฮอครับ คุณฮอคุณฮอ
ให้เราเฉลยเหรอ
คุณฮอสพอนะ
ไม่เมื่อกี้ฮอครับไม่ได้พูดอะไรเลยครับ
ฮอสพอ
คุณฮอ ก็ดีใจครับแล้วก็ขอบคุณมากๆที่ทุกคน support เพลงนี้นะครับเพลงขึ้นใจก็หวังว่าหลังจากนี้ทุกคนก็จะยังเปิดฟังไปเรื่อยๆครับเพลงก็เพิ่งปล่อยมาไม่กี่วันอย่าเพิ่งเบื่อนะครับอยากให้ทุกคนเปิดฟังไปเรื่อยๆอยากแบบส่งต่อ น้องขึ้นใจให้แบบคนฟังทั่วประเทศเลย
อยากให้เราติดตามด้วยเพราะเมื่อกี้แอบคุยเพราะว่าNuNewบอกมินิอัลบั้มของNuNewรวมพลคนมีของทั้งนั้นเลยมาร่วมแจม
ก็โหเรียกว่านัก แต่งเพลงละกันครับศิลปินที่แต่งเพลงให้แต่ละคนไม่ธรรมดาเลยครับสุดยอดทั้งนั้นเลย
รอเลย
รอเลยครับ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับหมดแล้วแหละครับ
หมดแล้ว
เอาหมดแล้ว
หนูต้องไปแล้วลูกหนูยังต้องวิ่งงานต่อลูกเออ
หมดเวลาแล้ว
หนูต้องวิ่งงานต่อลูก
เมาเพลินนะครับเร็วจังเลย
เราชอบเมาเรื่องอะไรนี่ยังไม่ปิดไลน์เลยเนี่ยยัง
เมาเรื่องกินครับ อาจจะเมาสนุกมากเมาได้ทั้งวันเลยครับ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
บ๊ายบาย